สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมไอซ์นะครับใน Channel Used Car Grade A นะครับ สำหรับวันนี้ผมอยู่ที่ศูนย์รวมรถยนต์มือสอง PATIPAT ออโต้นะครับ ศูนย์จำหน่ายรถยนต์มือสองคัดเกรด A นะครับ มีรถให้ทุกท่านเลือกมากกว่า สองร้อย คันเลยนะครับ สำหรับวันนี้มีรถกระบะ สี่ ประตูตัวสูงเข้าใหม่ หนึ่ง คันนะครับ เพิ่งปรับสภาพเสร็จผมนำมารีวิวให้ชมกันก่อนเลย สำหรับรุ่นนี้โฉมนี้เนี่ยเป็นตัวหายากมากนะครับ หายากมากๆ เป็นวีโก้หน้าแชมป์ โฟร์วิล เกียร์ออโต้ตัวท็อปสุดนะครับ สามพัน ตัว G ราคาขายคันนี้เราตั้งอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถปี สองพันสิบสอง เราตั้งขายอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ป้ายแดงออกใหม่คันนี้ตกอยู่ประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสน บาทนะครับ ประหยัดไปเกือบ ห้าแสน บาทเลยครับคันนี้ ออปชั่นภายนอกรอบคันอย่างที่เห็นครับ ให้มาจัดเต็มมากนะครับ กระจังหน้าโครเมียม ไฟหน้าฮาโลเจน reflector นะครับ ให้มาพร้อมไฟตัดหมอก กรอบไฟตัดหมอกเป็นสีดำเดิมโรงงานนะครับ คันนี้ตัวรถจะเป็นสีดำนะครับ สีดำเดิมโรงงาน เดิมบางทั้งคันนะครับ สวยแน่นอน กระจกมองข้างเป็นโครเมียมนะครับ มาพร้อมไฟเลี้ยวในตัว เป็นโครเมียมตัดกับสีดำ คันนี้จะเป็น วี เอ็น Turbo นะครับ จะมีสกู๊ปดักลมมาให้ด้วยด้านหน้า ถัดลงมาจะเป็นโลโก้ Hilux สามพัน ดี โฟร์ ดี วี เอ็น Turbo เดิมโรงงานอยู่ครบนะครับ มือจับประตู สี่ บานเป็นโครเมียม คิ้วกันศาสตร์จะเป็นสีดำนะครับ สีเดียวกับตัวรถ มีสัญลักษณ์วีโก้มาให้ด้วย ถัดลงมาเป็นบันไดข้างนะครับ บันไดข้างเป็นสีโครเมียม เป็นบันไดข้างเป็นชุดแต่งจากโรงงานนะครับ สติกเกอร์ สี่คูณสี่ เดิมโรงงานอยู่ครบนะครับ ไม่เคยแกะ ไฟท้าย สาม ดวงพร้อมไฟเบรกเป็นหลอดฮาโลเจนนะครับ เดิมโรงงานทั้งคันไม่เคยแตกไม่เคยถูกถอดนะครับ โลโก้จากโรงงานอยู่ครบนะครับ Hilux ตัว G วีโก้แชมป์ โตโยต้าอยู่ครบ กันชนท้ายเป็นสีดำตัดกับโครเมียมนะครับ เดิมโรงงาน คันนี้มีกล้องถอยมาให้ด้วย มีพร้อมไฟเบรกดวงที่สามนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปนะครับ มีเซ็นเซอร์หลังมาให้ สอง จุดนะครับ เซ็นเซอร์ด้านนี้ต้องแจ้งไว้ก่อนว่ารถน่าจะไปถอยชนกระถางหรือถอยชนเสามาเล็กน้อยนะครับ เราเก็บให้ไม่มีปัญหานะครับ คันนี้ สติกเกอร์ สี่คูณสี่ อยู่ครบสองฝั่งนะครับ ไม่เคยแกะ มือจับประตูเป็นโครเมียมทั้งสี่บาน สำหรับล้ออัลลอยนะครับ เป็นล้ออัลลอยเดิมโรงงาน มีโลโก้โตโยต้าพร้อม ยางเราใส่ให้เป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ใช้ได้อีกยาวๆแน่นอนนะครับ คันนี้ สำหรับคันนี้นะครับ อย่างที่แจ้งไปเราตั้งราคาขายอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับ เบอร์ติดต่อนะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด หก นะครับ สนใจรีบติดต่อมาได้เลยนะครับ รถเพิ่งปรับสภาพเสร็จ มาไวไปไวแน่นอนครับคันนี้ เดี๋ยวผมพาไปชมภายในกันต่อเลยนะครับ เรามาชมภายในกันต่อเลยนะครับสำหรับภายในคันนี้จะเป็นออกสีเบจตัดกับสีเทานะครับ เป็น earth tone โทนสว่างหน่อยคันนี้สวยงามมาก นี่ เบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าเป็นเบาะหนังแท้นะครับ เราเก็บงานให้ใหม่เอี่ยมเลยนะครับ นี่ไม่มีแม้แต่รอยถลอกรอยฉีกขาดนะครับ เบาะเป็นเบาะหนังแท้เดินด้ายขาวนะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปจะให้ เบาะปรับไฟฟ้ามาด้วยเป็นปรับไฟฟ้าหกทิศทางนะครับ ส่วนคันนี้เราใส่เป็นพรมกระดุมรอบคันให้นะครับ เป็นพรมกระดุมเข้ารูป แผงประตูคันนี้จะเป็นสีเบจนะครับ เป็นสีเบจตรงนี้เป็นหนังบุนุ่มด้วย ตัดกับสีเทาเดิมโรงงานทั้งคันครับ กระจกเป็นกระจกปรับไฟฟ้า เป็นปรับออโต้แค่บานคนขับนะครับ มีเซ็นทรัลล็อกมาให้ด้วย ด้านล่างมีที่วางแก้วหนึ่งใบ แล้วก็ที่เก็บของเล็กน้อยมาให้นะครับ สำหรับพวงมาลัยคันนี้เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ multifunction ซ้ายขวา เพิ่มเสียงลดเสียงวางสายรับสายได้เลยนะครับ เราหุ้มหนังมาให้ด้วยนะครับ นี่คันนี้เป็นตัวท็อปอย่างที่แจ้งไปจะมีระบบ Cruise Control มาให้ด้วยนะครับ นี่ออปชั่นจัดเต็มมาก ความปลอดภัยจะให้เป็นถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้ด้วยนะครับ พร้อมระบบกันลื่นไถลมาให้ด้วย เดี๋ยวผมสตาร์ทรถให้ชมก่อนเลย สำหรับ cockpit หรือหน้าจอคนขับนะครับ จะให้มาเป็นมาตรวัด สี่ ตัว วัดรอบวัดความเร็วนะครับ ความร้อนแล้วก็น้ำมันนะครับ ไมล์คันนี้วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พัน กิโลนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พัน กิโลเมตร เป็นไมล์แท้เช็คศูนย์ได้นะครับ เป็นไมล์แท้ไม่มีการกลับไมล์ไม่มีการกรอไมล์แน่นอนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถัดไปด้านข้างนะครับ จะเป็นจอ touch screen รองรับ ซี ดี วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ็ม พี สาม บลูทูธมีมาให้ด้วยนะครับ คันนี้จะเป็นตัวท็อปจะมีกล้องถอยมาให้ด้วย พร้อมกับเซ็นเซอร์หลัง สอง จุด นี่ เชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะครับ ถัดลงมาจะเป็นแอร์นะครับ ระบบปรับอากาศคันนี้จะเป็นระบบ manual นะครับ จะเป็นมือหมุนเป็นปุ่มสำหรับส่วนตัวเลยผมว่าใช้ง่ายกว่าระบบออโต้นะครับ แต่แล้วแต่ความชอบของทุกคนด้วยนะครับ ด้านล่างถัดลงมามีช่องเสียบ ยู เอส บี หนึ่ง ช่องนะครับ ช่องเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ หนึ่ง ช่อง แล้วก็มีช่องเสียบที่จุดบุหรี่หนึ่งช่อง เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เป็นเกียร์ออโต้ห้า สปีด มาพร้อมเกียร์ โฟร์ นะครับ โฟร์ low โฟร์ high ใช้งานได้ตามปกตินะครับ ด้านขวามีที่วางแก้วหนึ่งใบที่ใส่ของที่วางโทรศัพท์หนึ่งจุดนะครับ คอนโซลหน้าจะเป็นออกมามันสีเทานะครับ เป็นออกสีเทา เป็นสีเทาด้านๆหน่อย เป็นสีเทาน้ำตาล แอร์แบ็กให้ สอง จุด ที่เก็บคงที่เก็บของนี่ครับ มีมาให้ปกติ มีช่องใส่ของตรงนี้ด้วย สอง จุดนะครับ เป็นช่องใส่โทรศัพท์หรือก็ได้ หรือว่าใส่อะไรก็ได้นะครับ ตรงนี้ ถัดมาด้านบนจะมีที่เก็บแว่น หนึ่ง อันนะครับ นี่มีที่เก็บแว่นมาให้ด้วย หนึ่ง อัน มีไฟอ่านแผนที่มาให้ ใช้งานได้ตามปกตินะครับ เป็นไฟฮาโลเจนสีส้ม ส่วนที่บังแดดจะมีมาให้ทั้งสองฝั่งนะครับ นี่ ส่วนฝั่งคนนั่งจะมีกระจกมาให้ด้วย เป็นกระจกแต่งหน้านะครับ แต่จะยังไม่มีไฟมาให้นะครับคันนี้ ภายในถือว่าครบครันครับ ระบบ Infotainment นี่เหลือแน่นอนครับ ใช้ได้ยาวๆคันนี้ รองรับครบครับ ซี ดี วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth มีช่องเสียบ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ มาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมเบาะที่นั่งตอนสองกันต่อเลยนะครับ สำหรับเบาะที่นั่งตอนสองเนี่ยจะเป็นเบาะสีเบจเป็นเบาะหนังเหมือนด้านหน้านะครับ เราเก็บงานให้ครบครับ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขาดแน่นอนนะครับนี่ ด้านหลังเบาะคนนั่งกับคนขับนี่จะมีช่องใส่ของมาให้ ตรงกลางมีที่วางแก้วมาให้สองใบนะครับ ตรงนี้ พรมกระดุมรอบคันติดให้ทั้งคันนะครับ เป็นพรมกระดุมสีน้ำตาล เป็นพรมกระดุมเข้ารูปนะครับ เราใส่มาให้ด้วย กระจกด้านหลังเป็นปรับไฟฟ้าทั้งสองบานนะครับ แผงประตูเป็นสีเบจสีเดียวกับแผงประตูด้านหน้านะครับ มีที่วางแก้วมาให้อย่างละหนึ่งใบ ภายในกว้างขวางครับ ผมสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ กว่า เฮดรูมนั่งสบายครับ Toyota Vigo เนี่ยเขาขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องพละกำลัง เรื่องความนั่งสบาย เรื่องความกว้างขวางนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยเรื่องนี้ เบาะหนังเราเก็บให้ทั้งคันนะครับ ไม่มีรอยฉีกขาดแน่นอน เหมือนได้รถใหม่ครับคันนี้ ชมภายในกันไปเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมพาไปชมเครื่องยนต์กันต่อเลยนะครับ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ รหัส หนึ่ง เค ดี สามจุดศูนย์ ลิตร วี เอ็น Turbo หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แรงม้านะครับ เครื่องเดิมโรงงานนะครับ ไม่เคยปรับแต่งแน่นอนนะครับ รถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม ไม่เคยตัดต่อผิดกฎหมายนะครับ รับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลขคานงคานหน้าอยู่ครบนะครับ สัญลักษณ์ อาร์ สัญลักษณ์ แอล มีมาให้พร้อมนะครับ เอ บี เอ บี เอส อยู่ครบนะครับผม น็อตฝากระโปรงเดิมโรงงานนะครับ ไม่เคยถูกถอดทำสี ไม่มีรอยไขรอยขันแน่นอนนะครับ แก้มโครงแก้มข้างเดิมโรงงาน เม็ดองเม็ดอาร์ค ตะเข็บเดิมโรงงานทั้งคันเลยนะครับ แผ่นเพจสติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบเดิมโรงงานนะครับ นี่แผ่นกันความร้อนก็เดิมโรงงานเหมือนกัน รับประกันรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะครับ เรามีตรวจสอบโดยบริษัท Full Inspection นะครับ เป็นบริษัทญี่ปุ่น ตรวจทั้งหมด สามร้อยสี่สิบสี่ จุด มี report มาให้ครบนะครับ รับประกันรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมเป็นรถคัดเกรด A แน่นอนนะครับ ย้ำกันอีกทีนะครับสำหรับคันนี้เป็น Toyota Hilux Vigo สามจุดศูนย์ ตัว G นะครับเป็นตัวท็อปขับเคลื่อนสี่ล้อเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบสอง นะครับ คันนี้เราขายอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าเครดิตดีไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวเลยนะครับลูกค้าจองภายในเดือนนี้ออกรถภายในเดือนนี้ค่าจัดค่าโอนค่าใช้จ่ายวันรับรถเราไม่เก็บครับเราแถมให้หมดเลยทุกบาททุกสตางค์นะครับถ้าลูกค้ายอดจัดเกินลูกค้าไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยแม้แต่บาทเดียวรับรถกลับบ้านไปได้เลยนะครับ ยางใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เราแถมให้นะครับพรมกระดุมรอบคันเราแถมให้ ออปชั่นจัดเต็มครับสนใจรีบติดต่อมาได้เลยนะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด หก นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด หก นะครับถูกกว่ารถใหม่เกือบ ห้าแสน นะครับคันนี้หายากแล้วนะครับ เป็นตัวท็อปขับสี่เกียร์ออโต้หายากแน่นอนนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะเอารถรุ่นไหนมาให้ชมรอติดตามกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ